คนไข้ที่หมอให้ยาปกติเนี่ยหลังจากรับยาหมอเสร็จก็จะมาแวะที่สหกรณ์ก็จะมาซื้อเนี่ยกระเทียมผงเราเนี่ยใจกระเทียมเนี่ยค่ะหลังจากนั้นไปไม่กี่เดือนเนี่ยทางโรงพยาบาลหมอเขาสั่งลดยาลงก็น่าจะมาจากผลจากที่รับประทานกระเทียมแคปซูลของเราค่ะ
กระเทียมส่วนหนึ่งก็ขายเป็นมัดจุกแบบนี้คือเมื่อก่อนกระเทียมราคาตกต่ำเนาะเนื่องจากว่ากระเทียมเนี่ยคือตลาดมันไม่ขยายคือว่าตลาดมันก็มันมีน้อย
มันก็ปัญหาที่ว่าราคามันตกต่ำเลยแหละแล้วต้นทุนมันสูงเกี่ยวกับปุ๋ยยาค่าแรงคนงานค่าฟางลบตรงนี้ก็ลำละหกร้อยบาทแล้ว ลำรถเนี่ยลำรถเล็กนะไร่หนึ่งจะอยู่ประมาณสักสองหมื่นนะสองหมื่นกว่าถ้าว่าดินเราดีเราดูแลดีบำรุงดีไร่หนึ่งก็จะได้ประมาณสัก หกพัน เจ็ดพัน โลบางปีก็ราคามันก็สิบบาทบ้างบางปีก็สิบสอง สิบห้า สิบหกมันเป็นแต่ละปี
กระเทียมของเราน่ะมันค่อนข้างจะมีรสเผ็ดร้อนจะช่วยในเรื่องของคนที่มีความดันในเลือดสูงมีไขมันในเลือดสูงแล้วก็น้ำตาลในเลือดสูงเราก็เลยเกิดความคิดว่าถ้าเรานำกระเทียมที่เรารวบรวมมาได้เนี่ยมาแปรรูปมันก็จะสร้างมูลค่าให้กับผลิตผลของสมาชิกเราเริ่มจริงๆนะปีหกสามแต่ว่าในส่วนของอุปกรณ์แปรรูปเรานะเราขอจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ในเรื่องของอุปกรณ์แกะกลีบคัดแยกหัวกระเทียมตัดก้านรอนหัวตัวกระเทาะเปลือกกระเทียมเราก็มีการขอตู้อบลมร้อนแล้วก็มาทำการป่นเป็นผงกระเทียมค่ะทำเป็นกระเทียมแคปซูลค่ะอุปกรณ์อีกส่วนหนึ่งเราก็ได้รับการสนับสนุนจากงบของจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยค่ะเงินทุนก็ขอรับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์เราอีกค่ะก็ทำให้สมาชิกกู้ออกไปลงทุนปลูกกระเทียมเนี่ยได้รับดอกเบี้ยในอัตราที่ต่ำก็จะลดต้นทุนการผลิตด้วยค่ะกระเทียมที่เราผลิตออกมาเนี่ยตั้งแต่การเพาะปลูกนะคะก็จะได้กระเทียม GAP กระเทียมปลอดภัยเนาะเราจะซื้อนำตลาดอยู่ที่ราคา สามถึงห้า บาทจะซื้อสูงกว่าตลาดค่ะพอมาถึงโรงงานเราก็จะมีโรงงานแปรรูปที่ได้มาตรฐาน GMP ค่ะแล้วก็มีมาตรฐานอาหารอย.นะคะแล้วก็ฮาลาลค่ะ กระเทียมสดหนึ่งตันพอมาขายเป็นกระเทียมแห้งเนี่ยขายเต็มที่ก็จะอยู่ประมาณกิโลละไม่เกินหกสิบบาท สี่สิบถึงหกสิบ บาทแล้วแต่ราคาตลาดช่วงนั้นจะมีกำไรตันหนึ่งประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ แต่พอเรามาแปรรูปเสร็จแล้วเนี่ยมูลค่าในกระเทียมผงน่ะหนึ่งกิโลน่ะจะได้ สี่พัน บาท พอเรามาทำเป็นกระเทียมแคปซูลเสร็จเรียบร้อยน่ะหนึ่งตันเรามีกำไรขึ้นเป็นแสนค่ะ จะเห็นได้ว่าราคาสูงขึ้นเยอะเลยค่ะ ทุกวันนี้ที่เราจำหน่ายก็จะทางช่องทาง Shopee Lazada ใน Facebook ในเพจของสหกรณ์คงจะต้องขอรับการสนับสนุนจากกรมอีกในส่วนของในเรื่องของการเชื่อมโยงขยายตลาดค่ะ ในภาคอีสานนะคะ ที่เตรียมการไว้สำหรับปี หกเจ็ด อะค่ะ
มันก็เพิ่มรายได้ให้สมาชิกเยอะขึ้นครับ เข้าร่วมโครงการก็ประมาณ สามสิบ กว่าราย คือที่จริงอยากจะให้สมาชิกเข้าร่วมโครงการให้มากที่สุด
อ๋อผลผลิตการเกษตรตั้งกระเทียมนี่แล้วแต่พ่อค้าคนกลางนะเจ้า ถ้าพ่อค้าคนกลางฮื้อราคาตะใดเราก็ต้องขาย แต่พักหลังมาสองสามปีมานี้สหกรณ์การเกษตรเปิ้นมาแทรกแซงราคาเจ้า ปีที่แล้วนี่เปิ้นแทรกแซงมาซาวบาทสิบเอ็ดบาทนะคะก็พอลืมตาอ้าปากได้นะเจ้าเราได้ราคาดีขึ้นมาคุณภาพชีวิตเราก็ดีขึ้นมานะเจ้า หลังจากที่เราเป็นหนี้ติดหนี้สหกรณ์อย่างดอกเบี้ยค้างเอ้นะเจ้าเราก็พอเอาไปผ่อนผันเปิ้นได้ก็ทำให้เหมือนกับว่าพอเปิ้นสหกรณ์มาช่วยเหลือนี่ก็ชาวสวนก็มีความภูมิใจมากขึ้นนะเจ้า ขอบคุณเจ้า